ปลายพุทธศักราช 2539 การทรุดตัวของเศรษฐกิจฟองสบู่ ได้ส่งสัญญาณออกมาเป็นระลอกระลอก 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2540 รัฐบาลประกาศให้ค่าเงินบาทลอยตัว นั่นหมายถึงปัญหาเศรษฐกิจได้สำแดงอาการอย่างเป็นทางการแล้ว นับเป็นความรุนแรงที่สุดอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศไทยเคยประสบมา ถึงเวลานั้น คนทุกระดับของประเทศได้รับผลกระทบจากการล่มของระบบเศรษฐกิจแล้วโดยทั่วหน้า ต่อมาในวันที่ 4 ธันวาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชดำรัสแก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้าถวายชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา และก็เหมือนเช่นทุกครั้ง พระราชกระแสรับสั่งในวันนั้น มีเพียงสะท้อนให้เห็นถึงพระราชหฤทัยห่วงใย ที่ทรงมีต่อสถานการณ์ของบ้านเมือง และประชาชนในขณะนั้น หากแต่ยังทรงให้สติ ให้ข้อคิดที่สำคัญที่สุด แก่คณะรัฐบาล ข้าราชการ นักธุรกิจตลอดจนประชาชนทั้งประเทศ การจะเป็นเสือนั้นไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่เรามีเศรษฐกิจแบบพอมีพอกิน แบบพอมีพอกินนั้นหมายความว่า อุ้มชูตัวเองได้ ให้มีพอเพียงกับตนเอง
ลุงปลื้มทำเกษตรทฤษฎีใหม่
นับเป็นครั้งแรกที่ประชาชนได้รับทราบแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
พึ่งพาตัวเองก็อยู่ได้แบบสบายสบาย
การจะเป็นเสือนั้น
และท่ามกลางภาวะทุกข์ร้อนสับสน
ไม่สำคัญ
และไร้ทิศทาง พระราชกระแสรับสั่งในวันนั้น
สำคัญอยู่ที่เรา มีเศรษฐกิจ
เปรียบดังลำแสงแห่งความหวัง
แบบพอมี
ที่ส่องนำทางประชาชนในความมืดมน ยิ่งกว่านั้น ครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญที่วิสัยทัศน์ในการพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะมีส่วนช่วยชี้นำหนทางให้ประเทศไทย รอดพ้นจากภาวะวิกฤตอันรุนแรงที่สุด ปฐมบทของการทรงเป็นกษัตริย์นักพัฒนาเริ่มขึ้น เมื่อเสด็จนิวัตประเทศไทยเป็นการถาวรแล้วในพุทธศักราช 2494 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงวางแผนการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ชนบทห่างไกล และธุรกันดารทั่วประเทศ นี่คือการเริ่มต้นสะสมข้อมูลเพื่อใช้ในการพัฒนาประเทศในระยะต่อมา พุทธศักราช 2496 ถึง 2501 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรความเป็นอยู่ของประชาชนตามจังหวัดต่างๆ ทั่วทุกภาคของประเทศ ทุกเส้นทาง คือการที่ได้ทรงประจักษ์ถึงสภาพที่แท้จริงของบ้านเมือง และความเป็นอยู่ของพระสกนิกรด้วยสายพระเนตรของพระองค์เอง
ถามว่าสกลนครหนาวมากไหม คุณยายก็ตอบว่าหนาวมากเพคะ ท่านถามทั่วไปหมด ถามพวกราษฎรหลายคนก็เขาก็ตอบถูกบ้างผิดบ้างดิฉันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ท่านไม่ถือเลยค่ะ
สภาพนี่ป่าหมดเลยนะฮะป่าไผ่ป่าต้นไม้เล็กๆน้อยๆนี่ทึบหมดท่านจะเสด็จขึ้นบนบันดบนี่นะฮะ แล้วที่เพดานเนี่ยมันมีหินอ่อนอยู่แผ่นหนึ่ง นะฮะ ต้องก้มให้สุดเลยไม่งั้นจะโดน นี่สนพระทัยมากฮะ
ฉันก็ได้ยินเสียงรถหันหัวแค่หน้าบันไดอะนะ ถามฉันว่ามาอยู่ แค่นี้นานแล้วไหมฉันบอกมาอยู่หลายปีอะทำอะไรกินแค่นี้ ฉันบอกทำสวนทำนา ดีอะดีอะอุตส่าห์ทำ ก็เลยถามว่า ทางนี้มายังอะไรบ้างปะนี้เห็นเขาว่ายังน้ำตก
อาจกล่าวได้ว่า ทรงเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่รู้จักประเทศและประชาชนของพระองค์ อย่างที่ไม่มีนักปกครองผู้ใดเสมอเหมือน ทรงเป็นนักพัฒนาซึ่งทรงงานด้วยฐานข้อมูลที่ละเอียด ถูกต้อง ทั้งสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศ วัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของผู้คนในแต่ละภาค นี่เอง ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญ ซึ่งทำให้ทรงกำหนดแนวทางในการพัฒนาประเทศได้อย่างถูกต้องเหมาะสมกับสภาพแท้จริงของประเทศและประชาชนในเวลาต่อมา ในพุทธศักราช 2495 โครงการที่นับได้ว่าเป็นโครงการพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาชนบทโครงการแรกก็ได้เกิดขึ้น เมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวรไปช่วยสร้างถนนห้วยมงคลตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ถนนสายนี้เป็นเสมือนการต่อเส้นชีวิตให้ชาวบ้านใช้เป็นเส้นทางคมนาคมขนส่งสินค้าและสัญจรไปมาได้อย่างสะดวก ปัจจุบันพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาการคมนาคมยังปรากฏในรูปของการแก้ไขปัญหาด้านการจราจรในเมืองใหญ่เช่นกรุงเทพมหานคร การสร้างอ่างเก็บน้ำเขาเต่าในพุทธศักราช 2496 เพื่อบรรเทาความแห้งแล้งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของราษฎรบ้านเขาเต่าอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นับเป็นโครงการแรกที่ชี้ให้เห็นแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาแหล่งน้ำพระราชกรณียกิจในการพัฒนาและแก้ปัญหาด้านน้ำที่ตามมาอีกมากมาย ได้สร้างคุณประโยชน์อย่างอเนกอนันต์ต่อประเทศจนถึงปัจจุบัน ดังเช่นที่เห็น นี่คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งยังประโยชน์ทั้งในด้านการเพิ่มแหล่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกให้เกษตรกรในเขตลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างจนถึงการช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมให้ชาวกรุงเทพมหานคร ยิ่งกว่านั้นโครงการแก้มลิงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทั้งฝั่งตะวันออกและตะวันตกก็เป็นเครื่องแสดงให้เห็นพระอัจฉริยภาพอันล้ำลึกในการแก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร ทั้งหมดล้วนคือบทพิสูจน์ถึงวิสัยทัศน์ในการพัฒนาด้านน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนั้นในช่วง2 ทศวรรษแรกของการครองราชย์ โครงการพัฒนาซึ่งทรงวางแผนอย่างล้ำลึกให้ได้ประโยชน์ครบ ทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจและการอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม คือโครงการพัฒนาชาวเขาโดยให้ชาวเขาเลิกปลูกฝิ่นหันมาปลูกพืชเมืองหนาวทดแทนอันเป็นการช่วยหยุดยั้งการตัดป่าต้นน้ำลำธารเพื่อทำไร่เลื่อนลอยและยุติการปลูกฝิ่นอย่างยั่งยืนณวันนี้โครงการพัฒนาชาวเขาหรือที่รู้จักกันในชื่อโครงการหลวง ได้ประสบความสำเร็จทั้งในประเทศและต่างประเทศ เห็นได้ชัดว่าแนวทางการพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ทรงมุ่งเน้นปัญหาพื้นฐานของกลุ่มคนพื้นฐานคือเกษตรกรซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศและทรงมุ่งแก้ไขปัญหาหลักคือดินน้ำป่าไม้และเทคโนโลยีการเกษตร ยิ่งกว่านั้น รูปแบบการพัฒนาของพระองค์ ยังดำเนินไปในลักษณะที่ทรงเรียกว่าการระเบิดจากข้างใน
การพัฒนาต้องระเบิดจากข้างใน ผมคิดว่าทรงหมายถึงให้ประชาชนนั้นก็มีความพร้อมแล้วก็ระเบิดตัวเองออกมาสู่โลกภายนอกถ้าเขามีความพร้อมที่จะพัฒนา ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ในสิ่งนี้ก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดำเนินกันอย่างราบรื่นจะเห็นได้ว่าโครงการตามพระราชดำริทั้งหลายทั้งปวงนั้น จะสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน และ สอดคล้องกับสภาพสิ่งแวดล้อม ทำให้ประชาชนนั้น สามารถที่จะปฏิบัติตนทั้งกายและใจเมื่อทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง และทำให้ประชาชนเองนั้น มีความคิดความอ่านความสมานฉันท์สามัคคีก็ทำให้ส่วนรวมได้ประสบกับ ความเจริญงอกงาม
เป็นที่น่าสังเกตว่า ในช่วง2 ทศวรรษแรกของการครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงเน้นมาเป็นระยะระยะ ถึงความสำคัญของการพัฒนาพื้นฐานของประเทศให้มั่นคงก่อน โดยผ่านทางพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสที่พระราชทานในโอกาสต่างๆ การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐานคือความพอมีพอกินพอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่เบื้องต้นก่อน โดยวิธีการและอุปกรณ์ที่ประหยัดแต่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เมื่อได้พื้นฐานความมั่นคง พร้อมพอสมควรและปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้างความเจริญและฐานะเศรษฐกิจขั้นสูงโดยลำดับต่อไป ในพระบรมราโชวาทวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2517 นั้น ทรงใช้คำว่าพอมีพอกินพอใช้ของประชาชน ซึ่งตรงกับข้อความสำคัญในพระราชดำรัสวันที่ 4 ธันวาคม ปีเดียวกัน ที่พระราชทานแก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้าถวายชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา คนอื่นจะว่าอย่างไรก็ช่างเขาจะว่าเมืองไทยล้าสมัยว่าเมืองไทยเชยว่าเมืองไทยไม่มีสิ่งที่สมัยใหม่แต่เราอยู่พอมีพอกิน และขอให้ทุกคนมีความปรารถนาที่จะให้เมืองไทยพออยู่พอกิน มีความสงบและทำงานตั้งจิตอธิษฐานตั้งปณิธานในทางนี้ที่จะช่วยให้เมืองไทยอยู่แบบพออยู่พอกิน ไม่ใช่ว่าจะรุ่งเรืองอย่างยอดแต่ว่ามีความพออยู่พอกินมีความสงบเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆถ้าเรารักษาความพออยู่พอกินนี้ได้เราก็จะยอดยิ่งยวดได้ อย่างไรก็ตาม ทิศทางการพัฒนาประเทศในเวลาดังกล่าวดำเนินไปตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 1 2 และ 3 ทั้ง 3 แผนนั้นมีเป้าหมายมุ่งเน้นการขยายตัวทางเศรษฐกิจ โดยเร่งพัฒนาอุตสาหกรรม มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว แต่ขณะเดียวกันก็เกิดปัญหาการกระจายรายได้เกิดปัญหาช่องว่างรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยณจุดนี้ เมื่อทิศทางของการพัฒนาประเทศไม่สอดคล้องกับแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ยิ่งมุ่งแก้ไขปัญหาชนบทเพื่อให้ประชาชนส่วนใหญ่มีความเป็นอยู่พอมีพอกินและมั่นคง ช่วง2 ทศวรรษต่อมา ตั้งแต่พุทธศักราช 2520 ถึง 2539 แนวทางการพัฒนาของพระองค์ยิ่งปรากฏเป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้น โครงการพัฒนาต่างๆอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพิ่มขึ้น จนมีจำนวนกว่า 1,000 โครงการ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 6 ศูนย์ได้กระจายอยู่ตามภาคต่างๆทั่วประเทศ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเนี่ยก็จะเป็น จะรวมๆเรื่องที่สำคัญอยู่3เรื่องด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คือเป็นสรุปผลของการพัฒนาของพื้นที่ต่างๆซึ่งมีปัญหาไม่เหมือนกันอย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับอันที่สองก็คือ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเนี่ยก็จะดำเนินการพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตเนี่ยครับคือมีการศึกษาค้นคว้าอะไรต่างๆที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่นะครับใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่นะครับต่างๆนี้ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาสามารถจะเข้าใจและสามารถจะรับได้และประการที่3การให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเนี่ยเป็นที่รวมของการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆเพื่อให้เกิดประสิทธิผลประสิทธิภาพกับประชาชนกับ ชาวบ้านที่มาดูมารับเอาผลของ การทำงานนั้นนะครับแล้วก็กลับไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองครับ
พุทธศักราช 2531 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงก่อตั้งมูลนิธิชัยพัฒนาขึ้น โดยได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นกองทุนแรกเริ่มในการดำเนินงาน ทรงออกแบบเครื่องหมายของมูลนิธิด้วยพระองค์เองด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่สำคัญทรงกำกับดูแลมูลนิธิด้วยพระองค์เองและทรงเป็นองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิ มูลนิธิชัยพัฒนาจะทำหน้าที่เป็นประดุจเครื่องมือในการพัฒนาประเทศของพระองค์ ที่จะช่วยให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างรวดเร็วทั่วถึง ตลอดจนทำให้การพัฒนาประเทศสามารถดำเนินไปได้ตามแนวพระราชดำริ และสมกับที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยไว้ว่า มูลนิธิชัยพัฒนามีหน้าที่หลักคือพัฒนาประเทศจนมีชัยชนะ
มูลนิธิชัยพัฒนาที่ได้ดำเนินการสนองพระราชกระแสต่างๆนั้นก็มีกิจกรรมขึ้นมาอย่างมากมายนะครับ อาจจะแบ่งออกเป็น หลายลักษณะด้วยกันลักษณะแรกนั้นจะเป็นงาน ที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย ในสิ่งประดิษฐ์ต่างๆจะเห็นได้ว่ากังหันน้ำก็ได้รับพระราชทานชื่อว่ากังหันน้ำชัยพัฒนาสำหรับในส่วนถัดไปนั้นคืองานที่เราอาจจะเรียกว่างานพัฒนา นะครับงานพัฒนานั้นก็จะเห็นได้ว่าได้ พระราชทานแนวพระราชดำริต่างๆไม่ว่าจะเรื่องทฤษฎีใหม่เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงงานกลุ่มที่3นั้นคือการเรียกว่างานการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนก็มีทฤษฎีขึ้นมาอย่างมากมายทีเดียวนะครับที่พระราชทานให้มาอย่างเป็นต้นว่าการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก ที่เขาชะงุ้ม
วันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2537 ประชาชนทุกหมู่เหล่า ก็มีโอกาสได้รับทราบถึงแนวพระราชดำริในการพัฒนาชนบทอย่างตรงจุด และครบวงจรที่ทรงเรียกว่าทฤษฎีใหม่ ทฤษฎีใหม่ขั้นที่ 1 2 และ 3 ของพระองค์ แท้ที่จริงนั้น เกิดจากการสังเคราะห์ข้อมูลและประสบการณ์จากการทรงงานในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศมาตลอดระยะเวลานับเป็น10 ปี ทฤษฎีใหม่ขั้นที่ 1 คือรูปแบบของการบริหารจัดการดินและน้ำเพื่อช่วยให้เกษตรกรซึ่งมีพื้นที่ทำกินน้อยลดความเสี่ยงด้านธรรมชาติสามารถเลี้ยงชีวิตและครอบครัวได้ในระดับพออยู่พอกินแต่มั่นคง ส่วนทฤษฎีใหม่ขั้นที่ 2 ทรงเน้นการดำเนินงานระดับชุมชนเมื่อครอบครัวเข้มแข็งแล้วมีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาผลผลิตตลอดจนการรวมตัวเกื้อกูลซึ่งกันและกันเพื่อเป็นพลังของท้องถิ่นก่อนจะก้าวสู่ขั้นที่ 3 ทฤษฎีใหม่ขั้นที่ 3 ทรงวางแนวทางการพัฒนาจากชุมชนเข้าสู่ระดับประเทศ โดยเมื่อชุมชนในแต่ละท้องถิ่นรวมตัวกันได้ ก็จะประสานร่วมมือกับองค์กรธุรกิจภาคเอกชนเพื่อขยายธุรกิจท้องถิ่นมาสู่ผู้บริโภคในระดับประเทศ จึงกล่าวได้ว่าทฤษฎีใหม่เป็นทฤษฎีการพัฒนาตามลำดับขั้น จากครอบครัวสู่ชุมชนจากชุมชนสู่ประเทศ เบื้องต้น พระองค์ได้พระราชทานพระราชดำริให้ทำการทดลองเกษตรทฤษฎีใหม่ที่โครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริวัดมงคลชัยพัฒนาจังหวัดสระบุรี ต่อมา ทรงนำไปทดลองในพื้นที่โครงการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านแดนสามัคคีอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบัน แนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ได้รับการเผยแพร่ไปสู่เกษตรกรในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ จนถือเป็นแนวทางพัฒนาการเกษตรและคุณภาพชีวิตของเกษตรกรที่ครบวงจรและส่งผลอย่างยั่งยืน
ผมก็เลยมีโอกาสไปดูงานที่ โครงการที่วัดมงคลชัยโครงการพระราชดำรินะครับก็ได้ไปศึกษาดูตรงนั้นแล้วก็กลับมาคิดนะ บ้านเรานะครับ ก็น่าจะทำ นะ รูปแบบของวัดมงคลชัยในเมื่อเราหันเข้ามาทำเกษตรแบบผสมผสานแล้วความเป็นอยู่ แทนที่เราจะต้องเป็นหนี้กู้หนี้ยืมสินเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องกู้เขาแต่เราก็อยู่อย่างสบายอยู่อย่างแบบพอมีพอกิน
เราก็มาศึกษา ในศูนย์นี่คือได้รับเทคโนโลยี ของพระองค์ท่านแล้วก็มีการทำกันอย่างจริงจังแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จ คือชีวิตที่เคยคิดว่ามันจะแย่ถึงที่สุดนะต้องย้าย หรือต้องเปลี่ยนอาชีพเราก็มีกำลังใจขึ้นจากปีละ20ถังต่อไร่ปีนี้ผมก็ได้ 60-70 ถังต่อไร่
อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาดังกล่าว การพัฒนาประเทศตามแนวทางเศรษฐกิจกระแสหลัก ก็ได้ทำให้เศรษฐกิจของประเทศมีการขยายตัวอย่างสูงสุดเกิน10%ติดต่อกันถึง3ปี ในช่วงพุทธศักราช 2530 ถึง 2533 และปีต่อมาการส่งออกที่เพิ่มสูงขึ้นก็ยิ่งเป็นภาพลวงหลงให้มั่นใจกับภาคเศรษฐกิจ จนส่งผลสืบเนื่องให้สังคมไทยเกิดพฤติกรรมการบริโภคที่ฟุ้งเฟ้อ หลังจากที่ในพุทธศักราช 2537 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ พุทธศักราช 2538 ทรงขยายความเรื่องทฤษฎีใหม่ในพระราชดำรัสวันที่ 4 ธันวาคมอีกครั้ง และในพุทธศักราช 2539 พระราชดำรัส 4 ธันวาคม ได้แสดงถึงความห่วงใยของพระองค์ต่อสภาวะประเทศขณะนั้น ซึ่งเป็นปีที่การส่งออกเริ่มชะลอตัวแล้ว ที่เป็นห่วงนั้นเพราะแม้ในเวลา2 ปีที่เป็นปีกาญจนาภิเษกก็ได้เห็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าประชาชนยังมีความเดือดร้อนมาก และมีสิ่งที่ควรจะแก้ไขและดำเนินการต่อไปทุกด้าน และแล้วในพุทธศักราช 2540 ประเทศไทยและประชาชนชาวไทยทุกคน ก็ต้องได้รับความบอบช้ำจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจอย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อน ในขณะเดียวกันก็เป็นการพิสูจน์ครั้งสำคัญ ถึงคุณค่าของแนวทางการพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเน้นความพอเพียงความพอประมาณและความมีเหตุมีผลมาโดยตลอด แนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นเสมือนหลักยึดเหนี่ยวของประชาชนขวัญเสียในทั่วทุกจุดของประเทศ รู้ว่าท่านทั้งหลายกำลังกลุ้มใจในวิกฤตการณ์ ตั้งแต่คนที่มีเงินน้อยจนกระทั่งคนที่มีเงินมากแต่ถ้าสามารถที่จะเปลี่ยนให้กลับเป็นเศรษฐกิจแบบพอเพียงไม่ต้องทั้งหมดแม้จะไม่ถึงครึ่ง อาจจะเศษ1/4ก็จะสามารถที่จะอยู่ได้
สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย
ยิ่งกว่านั้น
นั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ปัญหาเศรษฐกิจ
กระแสพระราชดำรัสวันที่ 4 ธันวาคม
ความพอเพียง
ที่ต่อเนื่องมาในพุทธศักราช 2541
สังคมมีปัญหาการพัฒนา เรื่องของเศรษฐกิจมองเรื่องสังคมเป็นองค์รวมเป็นภาค
2542 2543 ก็ทำให้นักเศรษฐศาสตร์ทั้งหลาย
ฝากไปในเรื่องของทิศทาง
ได้หันกลับมาตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
มากกว่าในเรื่องของข้อยุติ รายงานผลการประชุมของแต่ละนอกเหนือจากการเสนอรายงานทางวาจาแล้ว
คือแนวแรกก็มองว่าอันนี้มันน่าจะเป็นปรัชญาเป็นอุดมคติที่คนไทยน่าจะปฏิบัติ ส่วนอีกพวกนั้นนะมองว่า อันนี้ก็สามารถเอาวิชาเศรษฐศาสตร์ปกติเนี่ย เอามาประยุกต์ได้นะ แต่อีกพวกหนึ่งก็บอกว่า จริงๆแล้ว อันนี้มันเป็นกระแสความคิด แบบใหม่เลย ซึ่งน่าจะทดลองเพราะว่า เป็นเรื่องของการเน้นความพออยู่พอกินภายในประเทศ ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัย การค้าระหว่างประเทศมากนักนะเน้นความสุข ภายในสังคมมากกว่า และอีกกระแสหนึ่ง กระแสที่สี่ก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยความคิดอันนี้มันเป็นการ พัฒนาจากล่างสู่บนเลยนะก็คือจะต้องดูความเข้มแข็งของ ครอบครัวก่อน แล้วดูความเข้มแข็งของชุมชน แล้วก็ดูในความเข้มแข็งของสังคมที่ใหญ่ขึ้นจนกระทั่งถึงระดับประเทศ คือความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันมีความหมายว่า ถ้าหากว่าเราไม่พร้อมที่จะไปค้าขายแข่งขันกับใครเนี่ย เราพยายามจะพึ่งตัวเองให้ได้ซะก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราคิดในแง่มุมนี้เนี่ยนะ เราก็สามารถที่จะนำ ความคิดของพระองค์ อย่างนี้เนี่ยไปใช้ได้กับในทุกเรื่อง ความคิดนี้สามารถจะเอามาใช้ได้ ในทุกภาค ธุรกิจของประเทศ
พระราชดำรัสของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงนะซึ่ง เมื่อวิเคราะห์แล้วเนี่ย แปลว่าในเรื่องของความเดินสายกลางสมดุลมีภูมิคุ้มกันก้าวทันโลกแล้วก็ให้คนดีนะก็เป็นแนวคิดคือปรัชญาเป็นความคิดนะที่คิดว่าน่าจะ เป็นตัวที่ศูนย์รวมของความคิดนะที่จะนำประเทศไปได้นะอันนี้ก็เป็นกรอบที่สำคัญ ที่เรามาใช้กำหนดนะเป็นตัวตั้งของการคิดในแผน9
เป็นที่ประจักษ์ชัดว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีประสบการณ์อันสูงยิ่งในการพัฒนาประเทศ โดยการทรงงานด้วยพระองค์เองมาตลอดการครองราชย์กว่า 50 ปี พระองค์ได้มีพระราชกระแสรับสั่งถึงแนวทางการดำเนินชีวิตอย่างพอมีพอกิน หรือแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงมากว่า 25 ปี ก่อนประเทศจะประสบภาวะวิกฤตเศรษฐกิจในพุทธศักราช 2540 ยิ่งกว่านั้น ผลของความสำเร็จจากการพัฒนาด้านต่างๆของพระองค์ ก็ยังก่อเกิดคุณประโยชน์เห็นเป็นรูปธรรมมากมายในปัจจุบัน ทั้งหมด ล้วนเป็นบทพิสูจน์ให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ในการพัฒนาที่ล้ำลึกของพระองค์ วิสัยทัศน์ในการพัฒนาของพระองค์ที่เป็นกระจกสะท้อนถึงแนวทางพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในอดีตที่ผ่านมา ในเวลาเดียวกัน ก็เป็นการเปิดมุมมองที่จะช่วยให้เกิดแนวทางการพัฒนาที่จะเหมาะสมกับสภาพความเป็นอยู่ที่แท้จริงของประเทศมากขึ้น ท้ายสุดณวันนี้ คนไทยก็ยังคงมีความหวังว่า ดวงประทีปของแผ่นดินดวงนี้ จะทรงช่วยส่องนำคนไทย ให้สามารถผ่านพ้นภาวะมืดมน ไปสู่วิถีชีวิตที่มั่นคงก้าวหน้าได้อย่างมั่นใจในอนาคต